教えて、あいやいや。
ต้องขอขอบคุณคุณตุ๊กตาต้วมเตี้ยมด้วยนะครับที่อนุญาตให้นำผลงานในการเขียนนิยายเล่มนี้มาพากย์เสียงถ้าว่าใครสนใจอยากจะไปติดตามผลงานของคุณตุ๊กตาต้วมเตี้ยมแล้วก็ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่ากับ Accident Love ไม่ได้ตั้งใจรักแต่รักเธอหมดใจ ตอนที่1ใครเป็นภรรยานายกันไอ้โรคจิต ว้าฉันลุกพรวดขึ้นมาทันทีด้วยความตกใจฝันเมื่อกี้นี้ประหลาดชะมัด เสียงมือถือที่ได้ยินจนคุ้นเคยดังขึ้น ทำให้ฉันเอื้อมมือไปหยิบมันมาดูก่อนที่จะพบว่าคนที่โทรมานั้นคือบุคคลต้องห้ามที่ฉันจะไม่เผลอใจอ่อนรับสายเป็นอันขาด ฉันวางมือถือไว้ที่เดิมและเดินเข้าห้องน้ำอย่างไม่สนใจเสียงมือถือที่ยังคงดังตามหน้าที่ของมันต่อไป เมื่อฉันเสร็จสิ้นภารกิจในห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็พบว่าเสียงมือถือเครื่องบางเฉียบสีชมพูก็ยังคงดังไม่หยุด คนที่โทรเข้ามานั้นเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบุคคลต้องห้ามคนนั้น นายนี่มัน ไม่รู้จักลดละความพยายามจริงๆเลยนะ แต่เสียใจย่ะ ยายโรมี่คนนี้เจ็บแล้วจำย่ะ หลังจากสวมชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนเสร็จ ฉันก็จัดการกับทรงผมที่มันดูยุ่งเหยิงจนน่ารำคาญตาให้เข้าทรงจนดูดี แล้วสำรวจตัวเองในกระจก เงาสะท้อนปรากฏภาพของหญิงสาวหน้าตาสวยหวาน ใบหน้าขาวเนียนใส ปากบางสีชมพูเป็นธรรมชาติอย่างไม่ต้องเติมแต่งสิ่งใดๆ และดวงตากลมโตสีน้ำตาล ใครกันเนี่ย สวยอย่างไร้ที่ติจริงๆ